สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT System นะคะ ค่ะวันนี้พี่ปิ่นก็มีคอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ ในราคาไม่เกิน 60,000 บาทนะคะ ณ ตอนนี้ก็จะเป็น CPU Intel i7 73 นะคะ 13700K ซึ่งซีรีส์ K จะไม่มีพัดลมมาในกล่องนะคะ จะต้องมีพัดลมแยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำปิดหรือชุดน้ำเปิดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นพัดลมที่เป็นซิงค์ลมก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ได้ถึง 16 core 24 thread นะคะ โดยแบ่งเป็น 8P core และ 8E core เทอร์โบสูงสุดที่ 5.4 กิกะเฮิรตซ์ค่ะ ตัวของเมนบอร์ดนะคะ เราให้เป็นของแบรนด์ Gigabyte นะคะ ตัวนี้ Gigabyte ตัวนี้จะเป็น B760M นะคะ Gaming X DDR4 ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้ได้ทั้งหมด 4 ช่องแรมนะคะ ใส่แรมสูงสุดได้ถึง 128 กิกเลยนะคะ แล้วก็เป็น PCIe Gen 4 แล้วนะคะ ในชุดนี้เนี่ยเราก็ให้แรมทั้งหมด 32 กิก ซึ่ง 1 แพ็คเนี่ยจะเป็น 16 กิกนะคะ8คูณ2 bus 3,200นะคะ ของแบรนด์ Corsair ตัวนี้ก็ใส่ 2 แพ็คนะคะ ก็สูงสุดที่ 32 กิกนะคะ ก็ใส่ full เลยนะคะ 4 ช่องแรมนะคะ ส่วน SSD M.2 ตัวนี้นะคะ SSD M.2 ก็จะเป็นของแบรนด์ Corsair นะคะ MP 600 นะคะ ความจุอยู่ที่ 500 กิก ตัวนี้ก็เป็น PCIe Gen 4 แล้วนะคะ read อยู่ที่ 4,950 เมกะบิต per ก็ถือว่า read write ได้เร็วนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาถึงการ์ดจอนะคะ การ์ดจอตัวนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดจอ RTX 4070 นะคะ X2 ของแบรนด์ MSI นะคะ ตัวนี้ก็เป็น 12 กิก OC นะคะ เป็นการ์ดจอ 2 พัดลมค่ะ ก็สีสันสวยงามนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่รุ่นไฟ RGB นะคะค่ะ ส่วนเคสนะคะ วันนี้เป็นเคสเราของ วันนี้จะเน้นของเป็นแบรนด์ Corsair ทั้งหมดเลยนะคะ เคสแล้วก็ให้เป็นของแบรนด์ Corsair นะคะ เป็นรุ่น 4000D Airflow นะคะ 4000D Airflow ด้านหน้าจะสังเกตได้จะเป็นตะแกรงนะคะ แล้วก็มีพัดลมแถมมาให้ด้านหน้า 1 ตัวนะคะ ไม่มีไฟนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก 1 ตัวนะคะ เป็นของแบรนด์ Corsair ซึ่งด้านข้างจะเป็นด้านข้างกระจกใสนะคะ ก็เปิดได้แต่ก็ระวังเรื่องกระจกแตกนะคะ เพราะตัวนี้แตกได้ง่ายมากนะคะสำหรับเคสที่เป็นด้านข้างกระจกนี้นะคะ แต่ว่าถ้าแตกก็ที่ร้านมีขายนะคะ ติดต่อได้ราคาไม่แพงนะคะค่ะสำหรับเคสตัวนี้ก็ 4000D Airflow นะคะ สีดำนะคะ ก็มาถึงเรื่องของ power supply นะคะ ก็จัดให้เป็นของแบรนด์ Corsair เช่นกันนะคะ ก็จะเป็น CV750 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น 750 วัตต์ของแบรนด์ Corsair นะคะ ตัวนี้ก็ได้มาตรฐาน 80 พัทบอลนะคะ แล้วก็ถอดสายได้ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็น Semi Modular นะคะ ก็ถอดสายได้นะคะ ส่วนสายที่จำเป็นก็เป็นสายหลักก็ติดมาอยู่กับตัว power supply นะคะ ส่วนการประกอบเข้าไปในเคสเนี่ยก็จะเป็นช่องด้านหลังของ power supply ก็แบ่งช่องการจัดวางได้เรียบร้อยสวยงามอยู่แล้วนะคะสำหรับเคสแบรนด์ Corsair นี้นะคะค่ะ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น ชุดน้ำนะคะ ชุดน้ำปิดตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นของแบรนด์ Corsair เหมือนกันนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะพัดลมจะไม่มีมาในกล่องของ CPU Series K นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ชุดน้ำเป็นของแบรนด์ Corsair นะคะ ตัวนี้ H100i RGB Elite นะคะ ก็จะเป็นชุดน้ำปิด 2 ตอนนะคะ ของแบรนด์ Corsair ซึ่งจะมีไฟ RGB ตามรูปนี้นะคะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงปั๊มก็จะมีไฟ RGB ก็สวยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียงนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นจากร้าน C.S.IT นะคะ โปรโมชั่น 7 เดือน 7 นะคะสำเร็จทุกสิ่งเลยนะคะ โปรโมชั่นณวันนี้ก็ราคาเพียง 59,990 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ ลูกค้าทุกท่านที่กำลังดูคอมประกอบพร้อมใช้งาน แล้วก็ได้การ์ดจอเป็น RTX 4070 กับ CPU Intel นะคะ i7 ก็คือสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ร้าน C.S.IT System นะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ จะได้เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับพี่ปิ่นนะคะ ในการทำสเปคดีๆโปรโมชั่นดีๆนำเสนอสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีสเปคในใจหรือมีข้อมูลอยากจะถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทางร้าน C.S.IT เรามีเจ้าหน้าที่นะคะแอดมินคอยตอบให้นะคะ ก็ปรึกษาได้นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ไปหาเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังสนใจคอมพิวเตอร์อยู่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสดีๆ ให้กับเพื่อนนะคะ ที่กำลังสนใจจัดซื้อจัดหาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ติดต่อได้ที่ร้าน C.S.IT นะคะ ตามที่อยู่ทุกช่องทางนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ